ตอนนี้เรามาที่ร้านยางแล้ว นำกระทะที่ซื้อมาใหม่ ใส่จุ๊บเข้าไป ใส่จุ๊บยางจุ๊บยางก็เป็นจุ๊บ เหล็ก ขอบ16เดี๋ยวจะใส่ยาง ขอบ16เข้าไป ยางหลิงหลงครับ ใส่จุ๊บเข้าไปก่อนเลย เอาละเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดู การใส่ยาง แล้วก็เดี๋ยวจะ ให้เพื่อนๆดู TFR ด้วยนะครับที่จะนำยาง15หน้าหลังใส่ทั้งคู่เลย นี่ครับ หลิงหลงครับ24575ขอบ16หลิงหลงคอสวิน ขอบ16คู่นี้เดี๋ยวจะเอาไปใส่รถ Big M นะฮะ นิสสัน Big M ส่วน TFR ก็จะใส่ หน้าหลัง15เรียบร้อยไปหนึ่งเส้นครับ เอาลูกศรออกแล้วก็เติมลมใส่เลย อุ้ยตกใจ โอ้ยางใหญ่อ้วนตุ๊บเลย ส่วนใหญ่เขาใช้กันเท่าไหร่ลูกพี่
ครับ
ลมใช้ลมเท่าไหร่
อันนี้มันทุกใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
ก็ส่วนมากที่ทิปใช้กันก็90
90อ๋อ
ยืนพื้น90เลย
ใช้ลมประมาณ90สวยครับ ใส่ยางเข้าไปแล้วสวย เสร็จแล้วหนึ่งล้อครับ ล้อที่สอง เรียบร้อยใส่จุ๊บเข้าไปเสร็จแล้วนะครับนี่ให้ดูจุ๊บ เป็นจุ๊บเหล็ก แล้วก็เอายางเส้นที่สองใส่ต่อ ยางคอสวินหลินหลง ขอบ16ใช้ยาง24575ขอบ16ครับ อ้วนใหญ่สวยมาก โอ้ ดังปึ้ง เติมลมประมาณ90ใส่เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ครับ นี่ ขอบล้อ ของชลบุรีขอบ16คู่ละ 11,000 นะครับ เป้ย ยางขอบ16นี้ตกเส้นประมาณเท่าไหร่
3,000หน่อยๆครับ
3,000 หน่อยๆ
สั่งของผมจ้ะ
3,000 ประมาณเท่าไหร่อ่ะ 3,000 หน่อยๆอ่ะ
1,100 3,200ไม่เกินนะ
3,100 3,200นะครับ24575ขอบ16ยางหลินหลงนะครับ นี่ครับ ใช้ยางของหลินหลง คอสวิน รถดำเขาชอบใส่ยางแบบนี้กันนะครับ นี่ก็อีกหนึ่งคันครับรถดำ คันนี้ก็คอสวิงหลิงหลงเหมือนกันครับ นี่ ใช้ยางหลินหลงเหมือนกัน คันนี้น่าจะใส่ล้อหน้า15ครับ เอาแล้ววันนี้พาเพื่อนๆมาดู ว่ารถดำก็ใส่ยางอะไรกันนะฮะเขาใช้ขอบอะไรกัน กระทะล้อเนี่ยมีหลากหลายยี่ห้อนะครับ ใครชอบยี่ห้อไหนก็ซื้อยี่ห้อนั้นใส่เลยนะฮะ แต่ส่วนใหญ่ที่เขาจะใช้กันก็คือขอบ15กับขอบ16นะครับ ขอบ16เส้นนี้นะครับ หรือว่าลูกนี้จะไปใส่คันนิสสันบิ๊กเอ็มนะครับเดี๋ยววันไหนใส่แล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ส่วนล้อนู้นนะครับล้อนู้นก็จะเป็น ล้อที่ใส่คันนี้นะครับ คันนี้ก็เป็นรถดำเหมือนกันนะรถนักแกะครับ ใส่ล้อ15นี่ครับ ข้างหน้าใส่ล้อ15
แกก็เผาเอลน็อตใหญ่นะตอนหลังก็
เขาแป้งมาอะไรใช่ปะ
ไปดูเผาเอลน็อตใหญ่นะเขา
ไหนขอดูนิดนึง
ไหนไปข้างไปดูไปข้าง
อ๋อคันนี้แปลงน็อตมาแล้วครับ ใช้ขอบเท่าไหร่เอ่ยเดี๋ยวขอดูนิดนึง น่าจะขอบ15ครับ เพลาลอยใส่น็อตใหญ่แล้วนะครับ แปลงฮะแปลงใส่น็อตใหญ่ ปกติจะเป็นน็อตเบอร์23นะฮะนี่เขาแปลงมาใส่น็อตใหญ่แล้วนะครับสวยงามมาก แปลงใส่น็อตใหญ่ก็ดีนะครับทำให้มีแรงกดกระทะได้เยอะนะฮะ เพราะว่าน็อตแบบนี้นั้น เขาจะมีหน้าที่เอาไปกดกระทะเนี่ยกว้างนะครับ แต่ถ้าเป็นน็อตเบอร์23นะครับก็จะเป็นรูแบบ pepper ช่วงกดกระทะก็จะมีน้อยกว่าน็อตแบบนี้นะครับ ใส่15หน้าหลังเลยครับคันนี้ รถนักแกะเรา สุดยอด นิสสันบิ๊กเอ็ม คันนี้คัสซียังสวยเลยครับ
มันก็จะเข้าใจเลยนะคันนี้ เอาว่าจะมีเอาว่า
ใส่คอสวินหลินหลงเข้าไปครับ ใส่ล้อ15ใส่ล้อ15เสร็จก็ต้องตั้งศูนย์ใหม่ เสร็จแล้วครับนี่ฮะ ขอบ16ยางหลิงหลง